เย้
เย้
กลับมากันแล้วนะคะกับรายการเล่าสู่กันฟัง
กันฟัง
ในช่วงของ
Good to know.
เอาล่ะมาสำหรับในช่วงนี้นะคะต้องบอกว่าเมื่อวานนี้เนี่ยหลายคนยังรู้สึกว่าค้างคา หรือว่าค้างติ่งนั่นเองรู้สึกเอาง
<laughs> ติ่งเลยเหรอ ลึกมาก
มันค้างว่าแบบเฮ้ยฉันเกิดตั้งวันที่เท่าไหร่เธอเพิ่งจะรู้แค่2วันแรกฉันต้องรอเดือนหน้าหรือเปล่า
ทีนี้เราก็เลยสรุปให้มัน
ไม่ต้องรอไม่ต้องรอ
สั้นๆ
ใช่แล้วเดี๋ยวเราจะรวบรัดแต่ไม่ใช่ว่ารวบรัดเราจะไม่ได้ใจความนะคะเราจะรวบรัดแล้วก็คือเหมือนก็จะละเอียดแหละแต่ว่าก็จะไม่เยินเยอะมากเพราะว่าเรามีการแปลและสรุปกันเรียบร้อยแล้วพอประมาณ
แต่ว่าถ้าอยากได้เยอะกว่านี้ก็ เขียนมาให้เรา
เข้ามา Facebook ของเรา
ใช่เราจะโพสต์ให้เลยนะคะ
ใช่แล้วนะเอาล่ะสำหรับวันนี้เราจะพยายามให้ถึงวันที่3ถึงวันที่10นะคะ
พยายามนะคะ
จากวันที่3ถึงวันที่10จะพยายามอย่างรวดเร็วเพราะฉะนั้น5 4 3 2เริ่มค่ะ
โอเค คนมันเกิดวันที่3นะคะ
<laughs> โอเคมา
โอเค คนเกิดวันที่3นะคะจะเป็นคนพวกศิลปะ
ค่ะ
คนรักสวยรักงามรักความศิลปะความ decoration อะไรก็ได้ ที่เป็นเรื่อง art อะไปทาง art
คือชอบศิลปะชอบงานอาร์ตชอบความสวยความงามชอบสีสัน
ใช่ ใช่ แต่ถ้าคุณทำงานที่ว่าไม่เกี่ยวเรื่องศิลปะเลย ขอแนะนำว่าให้ไปทำเป็น
ค่ะ
hobby เป็น
เป็นแบบว่างานอดิเรก
ใช่ของตัวเองส่วนตัวไปเลย คุณจะมีความสนุกมากเพราะ
หรือว่าบางทีนั่งทำงานอยู่ก็แต่งเติมหน้าของตัวเองเข้าไปก็ได้
นั่นก็ creativity อีกแบบหนึ่งทาหน้าทาสีไป
ก็ได้ หรือว่านั่งอยู่ในห้องประชุมนั่งวาดรูปไม่ควรทำ
เนาะ
<laughs> พูดไปอย่างนั้นแหละไม่ควรทำนะคะ
ใช่ แต่คนที่เกิดวันที่3จะเป็นคนที่มี creativity เยอะสูง
เป็นคน create
create มากเป็นคน
เป็นคนที่แบบว่ามีความคิดสร้างสรรค์
ใช่ แล้วก็ imaginative เยอะมาก คือการที่คิดนู่นคิดนี่ไปเลยจินตนาการ
จินตนาการกว้างไกลอะไรอย่างนี้
ใช่ค่ะ แล้วก็เพราะว่าเป็นอย่างเงี้ย
ค่ะ
คุณจะใครพูดอะไรนะ คุณจะตอบได้เร็วมาก เป็นคนสนุก
ค่ะ
ใครๆก็อยากจะเข้ามา อยากจะนั่งคุย เพราะว่าอยู่จะมีคนทุกคนคุณจะเป็นคนที่มีอะไรที่น่าตื่นเต้น น่าฟัง น่าพูด
คือพูดอะไรแล้วน่าสนใจอ่ะ
ใช่ง่ายๆเลย
คือพูดแบบมีคำแบบว่าความแบบอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงเล่าเรื่องอะไรที่น่าสนใจอะไรอย่างนี้นะ
ใช่ใช่ค่ะนั่นคือสำหรับคนที่วันเกิดวันที่3
อ่ะโอเค วันต่อมาค่ะวันที่4 ค่ะ
วันต่อมาวันที่4นะคะ วันที่4ก็จะเป็นคนที่ว่าชอบทำงานหนักๆ บ้างาน บ้างานทำงานหนัก
แบกของหนักๆเข้าไว้
<laughs> แต่เป็นคน
ไม่ใช่ ไม่เกี่ยวคือเป็นคนบ้างาน
บ้างานใช่ค่ะ
ทุ่มเวลาทุกอย่างให้กับงาน
ใช่
อืม
ทำทุกอย่างชอบรับผิดชอบหมด
ค่ะ
คุณก็จะเป็นคนที่ว่าทำงานอะไรอ่ะคุณทำเก่ง
อืม
เพราะว่าคุณจะอินกับสิ่งที่คุณทำอยู่จริง
ชอบแบกรับภาระหน้าที่ต่างๆเอาไว้
ๆใช่ทำทุกอย่างคือเป็นคนที่ซีเรียสด้วยนะ ฉันเป็นคน
อะไรนะคะ
ซีเรียสด้วยอ่ะ
อ๋อซีเรียส
ใช่ serious กับเรากับใช่
คิดมาก เครียด
เขาไม่
ตั้งใจมุ่งมั่น
ได้ ไม่ได้เครียดนะแต่ตั้งใจมุ่งมั่นสุดๆเลยอ่ะ
อ่า
อืมทำให้คนในสิ่งแวดล้อมอาจจะมีความรู้สึกว่าเครียดๆอ่ะเพราะว่าโห
โอเค ดูแบบดูตึงไปหรือเปล่าอะไรอย่างงี้
ใช่ ใช่คนเราคนทำงานเยอะก็ได้แต่ว่ามันก็ต้องมีความรู้สึกว่าโจ๊กๆกันนิดนึงอ่ะ
อืม ค่ะ ผ่อนคลายบ้าง
แต่นั่นคือในข้อของคุณที่ทำงาน
ค่ะ
นะแต่ด้วยปกติแล้วคุณน่ะเป็นคนที่ว่าคนอาจจะชอบเข้ามา
อืม
เอ้ยนั่นผิดอันนี้นะ
หึ
เนาะเราพูดผิดแล้วขอโทษทีค่ะแต่คุณนะเป็นคนทำงานหนักอะไรอย่างเงี้ย
<chuckles> อ่ะโอเค
ก็ต้องมีชีวิตชีวานิดนึง
อืม
ก็อย่าลืมในสิ่งแวดล้อมอะไรที่มีอะไรให้อยู่มีความสุขก็คุยกับเพื่อนๆอะไรอย่างงี้ก็ได้ไม่ต้องคิดเรื่องงานอย่างเดียว
เปิดหูเปิดตาบ้าง
ใช่เพราะจะมุ่งมาทางนี้อย่างเดียว
ลองทำอย่างอื่นที่ทำให้เราได้คลายเครียดสุขภาพจิตของเราบ้างอย่ามุ่งตรงไปกับงานตลอด24ชั่วโมงนะคะ
ใช่แต่เขาก็เหมือนว่าจะมี
อืม
solution ตลอดเวลาด้วยนะใครมีอะไรปัญหามาถามเขาเขาจะให้ได้หมดเลย
ให้คำตอบได้เป็นที่ปรึกษาที่ดีนะ
ใช่ เร็วเร็วไหม
อ่ะไปวันที่5ค่ะอย่างรวดเร็ว
เร็วไหมคะ คนเกิดวันที่5นะคะ
ค่ะ
จะเป็นคนที่ว่าจะชอบเปลี่ยนแปลง เป็นคนไม่อยู่นิ่งจริงๆจะชอบ
คือแปรงมันบานก็เลยต้องเปลี่ยนก่อน3เดือนครั้ง
อ่าฮะคือ
เอางง
งงเหมือนกันแล้วก็เลยค่ะอ่าฮะแต่พยายามเนียนอยู่เนี่ย
ยัง ปล่อย ไป ปล่อย
<laughs> พยายามทำมันเนียนอยู่ว่า
ปล่อยไหนไม่ได้ มุกนี้ต้องขัดมุกนี้ต้องขัดน้องเล่นมุกอยู่
โอเคโอเค โอเคโอเค
นะอันนั้นคือแปรงสีฟันน้องบอกเฮ้ยไม่ใช่แปรงสีฟันนี้
อ่า อืม
อ้าวงง
งงอีกต่อใช่ไหม <laughs> แปล
ข้ามไปค่ะคุณผู้ชมค่ะข้ามไปมากลับมาที่ดวงของเราดีกว่า
วันที่ 5นะคะ
มาทายนิสัยกันต่อค่ะ
โอเควันที่5นะจ๊ะ
จ้ะ
คือเป็นคนที่ชอบไปเที่ยวชอบไปมี adventure
อ่าชอบไปผจญภัย
ชอบ โอเค
ถูกไหม
ใช่ adventure
ใช่ผจญภัย
โอเค <laughs> พูดถูกพูดถูกก็เขาเป็นคนที่ว่าชอบ
ก็ถูกแล้วไม่ใช่หรอ ถูกต้องถูกต้อง
adventure ชอบเปลี่ยนอะไรที่เปลี่ยนแปลงชอบไปค้นหาสิ่งใหม่ๆชอบไปรู้จักคนใหม่ๆชอบทำงานอะไรใหม่ๆก็เป็นคนไม่ค่อยอยู่นิ่งอ่ะ
ค่ะ อืม คือเหมือนแบบว่า hyper นิดๆ alert หน่อยๆ
ใช่
ไม่ชอบอยู่กับที่ชอบหาอะไรทำให้วุ่นวายอยู่ตลอดเวลาชอบทำสิ่งใหม่ๆเปลี่ยนแปลงอะไรใหม่ๆตลอดอืม
ใช่แต่เราว่าคนอย่างนี้ก็น่าจะสนุกนะเพราะว่าไปที่ไหนเขาก็จะรู้เรื่องหลายๆอย่างเพราะเขาชอบเขาไม่เป็นคนไม่หยุดนิ่งอ่ะ
อืมเนาะก็ได้อยู่นะคะอ่ะ
อืม
วันต่อไป
วันที่6นะคะวันที่6คุณจะเป็นคนที่
ค่ะ
Family Man สุด
อืมรักครอบครัว
ๆรักครอบครัวครอบครัวมาก่อนทุกอย่างต้องอยู่ในรอ
ค่ะ อะไรก็ คุณพ่อคุณแม่คุณลูกคุณสามีคุณภรรยานู่นนี่นั่นอะไรแบบนี้
ใช่ เป็นคนที่ว่า ดูทุกอย่างอ่ะคือต้องให้จิตใจทุกคนมีความสุขมีจิตใจคนให้มันเป็นหลักก่อนนะว่าคนนี้ก็จะคิดเป็นไงบ้างเขาจะเหมือนว่า take care คน
อื
คือเป็น family oriented จริงๆอ่ะ
ม อ่าฮะ
ตัวเองไปมาที่หลัง
ค่ะ
ให้
คือคิดถึงส่วนรวมก่อนที่จะคิดถึงเรื่องของตัวเอง
ใช่ ใช่แล้วก็จะชอบ
นะ
balance ในชีวิตของรอบตัวเองมากๆ คือ
Again please
balance balance ก็คือหมายว่าให้ชีวิตมัน
คืออะไร
balance อะ
อ๋อ balance
balance เห็นป่ะชอบไหม
ตายละ ฟังเป็น balance
<laughs> balance มันก็จะ balance หน่อยหนึ่งนะ
โอเค
โอเคอีก3 วัน
การจัดสมดุลให้ดีนะคะอ่ะ
จ้ะ ก็วันที่ 7วันที่7ก็จะเป็นคนที่
วันที่ 7
highly developed mind ภาษาไทยก็คือเป็นคนฉลาดละกันเอาง่ายๆ
โอเค โอเค
<laughs> เป็นคนฉลาดนะคะเขาจะ
โอเคโอเค น้องตึงเลยอะ <laughs> เจอประโยคเมื่อกี้เข้าไป
เป็นคนฉลาด เป็นคนฉลาด
เอาเป็นคนฉลาดค่ะ
ใช่แล้วเขาก็จะมีว่านะไอ้คำนั้นที่เราใช้กันนะ intuition
อย่างรู้ได้
ใช่คือมีคำตอบในของตัวเองอยู่แล้วอ่ะ
อืม
มันก็ทำให้ตัวเองก็เก่งหลายๆเรื่องอ่ะ
เป็นคนที่ชอบวิเคราะห์อะไรในเรื่องของตัวเองในเรื่องของคนอื่นอะไรแบบนี้
เป็นคนมีความมั่นใจ ใช่ เป็นคนมีความมั่นใจไม่ต้องการอะไรเลยฉันรู้หมดฉันทำได้คือไม่ต้องพึ่งใครสักคนเลย
อ่ะ อ๋อยืนหยัดได้ด้วยตัวของตัวเอง
เอาง่ายๆเลยใช่
อะไรแบบนี้
อือฮึ
นะคะอ่ะวันที่8ค่ะ
ค่ะ วันที่8นะจ๊ะวันที่8ก็จะเป็นคนที่เก่งเรื่องงาน
ค่ะ
แล้วก็ชอบอะไรที่เป็นของ original ของมันอะเหมือนว่า
ชอบความคลาสสิกไม่ชอบที่จะให้มันเปลี่ยนแปลงอะไรมากชอบความเป็นตัวตนของสิ่งสิ่งนั้น
คลาสสิก แต่ ใช่แล้วก็เป็นคนมีความมั่นใจสูง
อืม ค่ะ
ชอบทำอะไรมีอะไรก็จะไปทางนั้นคือจะเน้นทางนั้นอย่างเดียวแล้วก็ไป
คือมุ่งมั่น
มุ่งมั่นให้ไปทางนั้นให้ได้
อ่าอ่าฮะ
ชอบ challenge ด้วย
ชอบต่อสู้ชอบฝ่าฟันอุปสรรคชอบแข่งขันอะไรแบบนี้
อืม ใช่
อ่ะวันที่9ค่ะอย่างรวดเร็วเลย
วันที่9นะจ๊ะวันที่ 9ก็คือเป็นคนที่
ค่ะ
idealistic
หึ
อีกคำหนึ่งฉัน <laughs> คือเป็นคนที่คิดอะไรก็เป็นของชีวิตจริงๆอ่ะไม่ใช่ไปฟูฟ้าเรื่องความฝันอะไรมาก
อ๋อยึดกับหลักความเป็นจริง
ความจริงใช่
ไม่แบบว่าไม่เพ้อฝันไม่ฝันกลางวันไม่คิดอะไรไปก่อนกับสิ่งที่เราไม่สามารถจับต้องได้
ใช่ ใช่ก็เลยเป็นคนที่ว่าเป็น down to earth จริงๆคนที่คือเป็นอยู่ติดกับแผ่นดินจริงๆอ่ะแผ่นดิน
เป็นคนติดดิน
แปซิฟิกเป็นคนติดดินคนรอบนั้นก็จะชอบมีอะไรก็เขาจะ
yeah
connect กันได้ง่ายๆไม่ใช่เป็นคิดสูงอะไรสูงอะไรไป
อ๋อ คือไม่ใช่เป็นคนหัวสูงเป็นคนหัวติดดิน
หัวสูง เป็นหัวติดดินวันนี้ไปได้เยอะเก่งมากเลยอ่ะ
<laughs> คือ ง่ายๆคือนั่งแล้วก็เอาหัวติดดินไว้ไม่สูงมาก
ก็ได้นะจะเป็นเหมือนไอ้นกนั่นน่ะ ostrich ที่ตัวใหญ่ๆ
อ๋อแล้วเอาหัว
<laughs> ติดดิน อ่า
นกกระจอกเทศนั่นเอง
นกกระจอกเทศค่ะ
โอ้ยเก่งมากเลยวันเนี้ยได้คำศัพท์ไปเยอะมาก
โอเค เราก็ได้เหมือน
วัน สุดท้าย
วันสุดท้ายวันที่10 นะคะทำได้ไหมโอเครีบๆเลยนะ
ค่ะ อืม
เป็นคนที่ เป็นคนที่ชอบที่ว่าจะทำอะไรต้องสำเร็จให้ได้
อืม
อะไรที่คุณจะบอกว่าคุณอาจจะทำไม่ได้ไม่ได้ฉันทำได้แล้วจะไปจริงๆแต่พวกนี้จะเป็นคน
อ๋อ
positive เยอะเนาะทุกคนก็ทำได้หมดอ่ะเขาจะคิดไปทางนี้เยอะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ชอบอะไรที่ทำส่วนตัวตัวเองด้วยไม่ต้องมายุ่งไม่ต้องมาช่วยไม่เป็นไรฉันทำเอง
อืม คือไม่ชอบให้ใครมาช่วยเหลือมาจุกจิกมานู่นนี่นั่นแต่ว่าเราสามารถช่วยเหลือตัวของเราเองได้
จุกจิกจู้จี้ใช่ ใช่
เออเนาะ
ง่ายเลย
ง่ายๆชิวๆแบบนี้
แล้วคุณเกิดวันอะไรอ่ะ
เฮ้ย 27เนี่ย
29หวยตั้งนานเลยอ่ะ <laughs> แต่เราคิดว่า27กับ29อาจจะนานกว่านี้ก็ได้นะ
โอ้โห เดือนหน้าเลยไหมล่ะ เออแต่ว่าสำหรับตอนนี้นะคะเราทำได้ครบแล้ว3 ถึง 10เรียบร้อยแต่ว่าสำหรับใครที่บอกพี่คะเร็วไปปะคะหนูฟังไม่ทันจริงๆแปลไทยคำอังกฤษคำไม่เป็นไรค่ะเข้าไปอ่านใน
อุ๊
Facebook ของเราได้นะคะกับ /yoryingtalk ค่ะ กดค่ะ
YORYINGTALK.
โอ้โหแทบจะยกขาดีดขึ้นมาทางหัวน้องเลยทีเดียวเชียวโอเคเดี๋ยวตอนนี้นะคะพักกันสักครู่ก่อนแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมากันต่อค่ะกับรายการเล่าสู่กันฟัง
ฟัง